สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกๆท่านนะฮะ วันนี้ก็อยู่กับผม junqko ในเกม Ragnarok X Next Generation นั่นเองครับผม โอ้โห คลิปนี้นี่ผมบอกเลยว่ารีบมาอัดโคตรๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย Official นะครับเขาได้ประกาศออกมาแล้วก็มีหน้าเว็บไซต์แบบนี้ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับว่า คอนเฟิร์มนะครับ Collab Demon Slayer Kimetsu no Yaiba นะครับ อันนี้คือเซิร์ฟ sea แล้วนะครับ ไม่ใช่ไต้หวันแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆนะครับ รอแล้วก็เตรียมตัวกันได้เลยนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะมาในวันที่ สิบแปด ธันวาคมปี สองพันยี่สิบสอง นั่นเองนะฮะ และนอกจากนี้นะครับมีอีกหลาย ๆ อย่างมากครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูในคลิปนี้นะ อันดับแรกเลยนะครับคือการลงทะเบียนล่วงหน้าครับผมอ่ะลงทะเบียนล่วงหน้านะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเข้าไปลงทะเบียนนะครับผมเลือกเซิร์ฟเวอร์อะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยเพื่อนๆจะได้ตัว Clown Mask ตัวนี้เลยนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มีให้ลองทดลองใส่ในเกมแล้วนะครับผมเพื่อนๆลองมาดูได้นะครับ เปิดมาที่ตู้เสื้อผ้านะครับผมแล้วก็มาดูที่ตาเนาะมาดูที่ตาปุ๊บเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นอันนี้อ่านี่ก็จะเป็นของฟรีที่เราได้จากการลงทะเบียนนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมไปลงทะเบียนกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้รับตัวนี้กันนะครับอ่ะโอเค มาดูกันต่อนะครับผม ลงทะเบียนเสร็จแล้วมีอะไรอีกเลื่อนลงมาปั๊บอ่าอันนี้ก็จะมีเรื่องของการ์ด collab ต่างๆนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะคลิกเข้าไปดูได้นะครับ แล้วก็จะมีบอกนะครับว่าเฮ้ยทำการ์ดทำอะไรได้นะครับ ผมมีคลิปต่างๆให้ดูนะครับ ก็สามารถดูได้อันนี้ก็เหมือนของไต้หวันนั่นแหละนะครับแล้วก็เลื่อนดูได้ทุกตัวเลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนั่นเองเนาะหรือถ้าเกิดใครอยากดูรายละเอียดมากกว่านี้เนี่ยก็มีคลิปที่ผมทำอธิบายไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เกี่ยวกับกิจกรรมทั้งหมดของการ collab กับ Demon Slayer นะ ไปดูคลิปนั้นได้เลยนะครับผมต่อมานะครับ Alchemist กับ Rogue นะฮะ อันนี้ก็จะมาต่อนะครับในวันที่ ยี่สิบสาม นั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เหมือนของไต้หวันเลยนะครับ มีการแปลชื่อ skill ต่างๆออกมานะครับ Close Confine Backstab อะไรอย่างเงี้ยครับ เปลี่ยนคลาสก็สามารถดูชื่อต่างๆได้ด้วยครับ Manhole อะไรต่างๆเนาะ อ่ะ กดดูได้เลยนะครับ นี่เห็นไหมอ่า Alchemist ก็มีครับ นี่ โอเคฮะ เนี่ย Homunculus อะไรต่างๆเนาะ สามารถลองดูลองอ่านแล้วก็ลองจินตนาการไปก่อนได้นะครับ นี่ก็คือคลาสใหม่ที่จะเข้ามานะครับในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนั่นเองนะฮะ ต่อมาครับก็จะเป็นโปรโมชั่นเซอร์ไพรส์นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นคูปองนะ ได้รับส่วนลดอะไรต่างๆนะครับ ก็ลดราคาไปถ้าเกิดว่าซื้อครบ สิบ ยู เอส ดี นะครับ คุณก็จะได้ลดราคา สาม ยู เอส ดี อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถที่จะมารับคูปองอะไรต่างๆ ตรงนี้ได้เลยนะครับผม ต่อมานะครับเซอร์ไพรส์ยิ่งกว่านะครับ กับฟีเจอร์ใหม่ครับทุกคนนะ อันแรกเนี่ยก็คืออีเวนต์พิเศษนะครับวันคริสต์มาสนะครับ เพื่อนๆก็น่าจะทราบกันอยู่แล้วว่า เอ้ยเดี๋ยวมันจะช่วงคริสต์มาสแล้วก็จะมีกิจกรรมใหม่อย่างเช่นแบบ costume ธีมเล่นซ่อนหานะครับผมโยนลูกหิมะนะครับตุ๊กตา Nutcracker นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมใหม่นะครับ ก็น่าจะแตกต่างจากปีที่แล้วนะครับ ไม่น่าจะเป็นการยิงลูกโป่งแล้ว อันนี้เดี๋ยวรอเล่นกันนะครับ และที่พิเศษกว่านั้นนะครับผมฉากใหม่ Toy Factory นะครับผมและโหมดใหม่ไอเทมแปลงร่าง เอ็ม วี พี กามลุกลานนะฮะ โอ้ map Toy Factory นะครับ ก็จะเข้ามาใน rox แล้วนะครับผมหลังจากที่หลายๆคนถามหากันนะว่า เฮ้ยทำไมเกมนี้ไม่มี map นี้ map ของเล่นเมืองของเล่นนะครับ ก็จะถูกนำเข้ามาด้วยนะ แต่ว่ารูปแบบเนี่ยจะเป็นดันหรือเปล่า หรือว่าจะเป็น map ที่เราสามารถเข้าไปเล่นได้หรือว่ายังไงนะครับ เพราะว่ามันเป็นโหมดใหม่เลยนะ ตรงนี้ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันครับว่ามันจะมีอะไรให้เราเล่นกันนะครับ เออ ก็เป็นอะไรที่ท้าทายแล้วก็อยากรู้ด้วยครับว่าลงไปนั้นได้อะไรด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับ อันนี้ก็ตื่นเต้นมากเพิ่งเห็นครั้งแรกเลยนะครับ ต่อมาก็เป็นรูปของ alchemist กับ rogue นะอันนี้เราก็เห็นกันแล้วนะครับว่าเออเป็นยังไงแล้วก็มีอาชีพใหม่มานะครับ แล้วก็นี่ครับ Merry อาร์ เอ็กซ์ Mas นะครับผมเปิดตัวค้าสองสองอาชีพใหม่ alchemist rogue แค่นั้นเลยนะครับ นี่คือทั้งหมดที่จะมาในสิ้นปีหรือว่าเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบสอง นั่นเองนะครับ ก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนึ่ง collab นะครับผมอ่า collab ยายบ่าใช่ไหมครับ เรื่องที่สองก็อาชีพใหม่นะครับ เรื่องที่สามก็คือมีโปรโมชั่นเซอร์ไพรส์นะครับ เรื่องที่สี่ก็คือมีเรื่องของฟีเจอร์ใหม่ๆ เอ็ม วี พี กามานี้อะไรพวกนี้นะครับผม อันนี้เนี่ยจริงๆ ถ้าเดาเล่นๆนะ อาจจะเป็นคล้ายๆกับ Dungeon Bar โฟร์นะครับ ก็เป็นไปได้นะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออย่าลืมไปลงทะเบียนด้วยนะครับนะเพื่อที่จะรับของรางวัลฟรีตรงนี้เลยนะครับผม อ่ะโอเคฮะ คลิปนี้ก็ถือว่ามาแจ้งข่าวสารกันนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ตัวนี้ไว้ให้เพื่อนๆนะครับ ที่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปในลิงก์นี้นะครับ แล้วก็เข้าไปลงทะเบียนรับของรางวัลฟรีกันได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามารอเล่นกันครับวันที่ สิบแปด collab คิเมสึโนะยายบะนั่นเองครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ให้ผมเป็นกำลังใจในการทำคลิป rox ต่อๆไปด้วยนะครับผมยังไงคลิปนี้ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ